มาแอคท่ายืนขำใส่ใครไม่ขำนะดันทะลึ่งมายืนขำใส่ราชาขี้แอค จุดจบจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูเกมนี้ก่อนแล้วกัน เป็นเกมที่ฝั่งตรงข้ามเขาฆ่าเราได้เสร็จปุ๊บเขาก็แอคท่ายืนขำใส่เราเว้ยดูนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆก็นั่นแหละครับเป็นช็อตที่เขาแอคท่าขำใส่เราเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะซูม UID ของเขาแล้วก็ clan ที่เขาอยู่ให้เพื่อนๆได้ดูกันหน่อยนะครับนี่ อันนี้จะเป็นชื่อในเกมเขานะครับนี่ดูกันชัดๆเลยเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูนะครับว่าเจ้าตัวจะกล้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็น clan ที่เขาอยู่นะครับลูก clan ก็42คนนะครับใช่ไหม นั่นแหละนี่จะเป็นชื่อหัว clan เขานะครับก็บอกให้มาดูสภาพลูก clan ตัวเองได้นะครับ มาแอคท่ายืนขำใส่เขาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆมารอดูหลังจากนี้และกันเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูช็อตที่ผม ได้ตบสั่งสอนเขาด้วยการทำให้เขาเช็คสภาพตัวเขาหน่อย ไอ้ที่เขามายืนแอคใส่ราชาขี้แอคเนี่ยมายืนแอคท่าขำใส่ราชาขี้แอคเนี่ย จุดจบจะเป็นยังไง และสภาพจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูช็อตแรกก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจับตาดูกันให้ดีๆผมดักทางไว้แล้วนะครับตอนนี้ จับตาดูช็อตนี้นะครับเรียบร้อย และสภาพใครดูก่อนครับดูก่อนฮัลโหล <laughs> ก็ตอนจบเกมนะครับผมก็เชิญเขาเข้าตี้ผมก็ได้ให้ชื่อช่อง YouTube เข้าไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงวันนี้เลยนะครับ อาจจะไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ ดูกันต่อนะครับดูกันต่อ เกมนี้นะครับตั้งเรียบร้อยยังไม่ได้ยิงผมเลยครับตายแล้วและดูสภาพ แอคท่ากระทืบเท้าใส่ด้วยครับช็อตนี้เป็นยังไงล่ะ ยืนขำใครไม่ยืนดันทะลึ่งมายืนขำใส่ราชาขี้แอคหรอ ดูอีกช็อตหนึ่งนะครับ ดูนะครับเรียบร้อย นี่นะครับ นี่แอคท่ากระทืบเท้าซ้ำด้วย <laughs> ดูกันต่อเกมสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูว่าเจ้าตัวเขาจะกล้าโผล่มาในคอมเมนต์นี้หรือเปล่านะ <laughs> อยากจะฝากถึงเจ้าตัวหน่อยทีหลังไม่ต้องทำตัวอย่างนี้ ไม่ต้องมายืนขำเขาสักจริง สมเพศนะเอาจริงๆประเภทนี้ <laughs> แล้วดูสภาพดิ ยืนขำใครไม่ยืนมายืนขำราชาขี้แอค ก็โดนตบสั่งสอนไปตามสเต็ปนะครับฮัลโหล โอเคก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆหนูๆน้องๆนะครับ ชาว Free Fire กันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับช่องราชาขี้แอคกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูผมไปเจอตัวตึงเว้ยเขาฆ่าแล้วได้ปุ๊บเขาก็แอคท่ายืนขำใส่เราเว้ย สุดท้ายโดนผมตบแพ้ผม 5-3 นะครับ จบเกมผมก็เชิญเขาเข้าตี้เขาก็เข้ามาแหละ แต่ผมไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเขานะ เพราะเขาก็ไม่ได้ซ้ำศพเรา แต่ถ้ามันเป็นกรณีเราไปเจอพวกสายซ้ำศพอ่ะผมจะเปิดไมค์คุย แต่นี่เขาไม่ใช่สายซ้ำศพเป็นแค่เขามายืนแอคท่าขำใส่เราเฉยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเขานะครับ ผมแค่พิมพ์แชทบอกเขาว่า สภาพมายืนขำเขาเป็นยังไงนอนอยู่ใต้ตีนอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนจบเกมได้คลิปเต็มๆหลังจากนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับก็ไปเจอมา เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูว่า เจ้าตัวเขานะครับจะกล้าโผล่มาใน คอมเมนต์นี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมดูแล้ว น่าจะไม่กล้าว่ะผมดูทรงไอ้ประเภทนี้ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะครับ ก็ไม่แน่แต่เขากล้าก้าวตี้เรามาไม่แน่นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูนะครับ โอเคก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิป ที่เราได้ไปตบสั่งสอนไอ้เดือที่มันมายืนขำเราเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆกันเลยไปเลย let's go โอเค ตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูก่อนว่าไอ้สกอร์มันจะเห็นสกอร์ผมนำเขาไปก่อน 1-0 เนาะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูด้วยว่าไอ้เกมที่ผมฆ่าเขาได้เนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเขานะเดี๋ยวอย่ามาหาว่าผมแอคเขาก่อนหรือเปล่า ยืนขำเขาก่อนหรือเปล่า ผมให้เพื่อนๆดูว่าผมยิงเขาตายเสร็จปุ๊บผมก็ยืนนิ่งสเต็ปของราชาขี้แอคนะ ยืนนิ่งอย่างกับหุ่นเลยนะครับ แม้จะกระดิกตัวนะ ยังไม่ได้กระดิกนะครับ เดี๋ยวอย่าหาว่าผมแอคเขาก่อนนู่นนั่นนี่ก่อนหรือเปล่าอ่ะผมมีหลักฐานให้เพื่อนได้ดูกันแน่นอนนะครับ ก็เหมือนที่พูดไปส่วนมากนะครับพวกเด็กเกรียนหลาย ๆ ที่เราเคยเจอมา ก็ส่วนมากเราไม่ได้ทำอะไรเขาหรอก แต่บางทีมันหมั่นไส้เรามันก็ซ้ำศพเราบางทีก็แอคท่าโชว์เรานะครับ นี่ เกมแรกปะผมฆ่าเขาได้ผมก็ยืนนิ่งเห็นปะแม้จะกระดิกตัวยังไม่ได้กระดิกเลยนะ คงเห็นกันไปแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูเกมนี้ละกันนะครับ เกมนี้เขาก็ดูเหมือนว่าเขาจะ หมั่นไส้เราตั้งแต่เกมก่อนหน้าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจและดูช็อตนี้นะครับ เขาจะแอคท่ายืนขำเรานะครับ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวมารอดูหลังจากนี้ได้นะครับ หลังจากนี้ผมก็เอาจริงและใช้ระเบิดนะครับ ก็เอาชนะเขาได้ 5-3 นะครับ นี่เขาซื้อปืน AK มา AK แล้วก็มีปืน AK เวล 7 อยู่นะครับ ดูนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมก็ กำลังหาคลิปลงช่อง คือผมมีคลิปตบสั่งสอนสายซ้ำศพเนาะเกือบ100 EP แล้วผมตั้งเป้าหมายไว้แล้วถ้าผมทำคลิปตบสั่งสอนสายซ้ำศพถึง100 EP ผมจะหยุดหาคลิปทำลงช่องก็คือผมจะหยุด100 EP ก็คือหยุดนะครับดูอีกช็อตหนึ่งก่อนแล้วกัน ช็อตนี้ผมก็ทำให้เขาเช็คสภาพเขาหน่อยนะครับ มายืนขำราชาขี้แอคหรอดูสภาพตัวเองก่อนไหม <laughs> โอ้โหผมนี่ไม่อยากจะเชื่อ เดี๋ยวมาดูเกมนี้เขาจะฟลุกฆ่าเราได้นะครับ ก็นั่นแหละครับผมพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ก็คือผมจะทำตบสั่งสอนสายซ้ำศพถึง EP ที่100แล้วผมก็จะหยุดแล้วก็จะเอาคลิปที่ผมได้ทำเก็บเอาไว้ ลงช่องให้หมดก่อนนะครับ ส่วนช็อตเมื่อกี้เขาก็เหมือนจะส่งรูปหัวใจให้เรานะครับเหมือนคล้ายๆแบบจะขอโทษผมปิดไปแล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับส่งหัวใจมาให้นะ แต่มันสายไปแล้วน้องมายืนแอคขำใส่พี่ตั้งแต่ต้นเกมแล้วอยู่ดีๆจะมาแอคท่าคืนดีเงี้ยมันสายไปแล้วฮัลโหล <laughs> ผมนี่ไม่อยากจะเชื่อ <laughs> ดูกันต่อนะครับเกมนี้ผมจะฆ่าเขาได้นะเพื่อนรอดูนะครับ รอดูนะครับเรียบร้อยตายยังไม่ทันตั้งตัวนะครับยังไม่ได้ยิงผมสักนัด <laughs> ดูสภาพตัวเองหน่อยนะดูสภาพตัวเองหน่อยนะครับ ดูกันต่อครับดูกันต่อ โอ้ตอนนี้ผมมีหลายคอนเทนต์มากนะครับคอนเทนต์ตบสั่งสอนสายซ้ำศพคอนเทนต์ตบสั่งสอนแบบประเภทที่แบบยืนแอคคอนเทนต์ที่แบบ มายืนขำแอคท่าใส่เนี่ย3คอนเทนต์นะที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ <laughs> เยอะจริงๆนะคอนเทนต์ผมเนี่ย ดูกันต่อครับ เกมนี้เขาจะฆ่าเราได้นะเพื่อนๆรอดูนะครับ นี่ เขาก็เหมือนที่พูดไปเขาส่งหัวใจมาให้เรานะ <laughs> เหมือนคล้ายๆแบบจะมาขอโทษอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็พูดไปแล้วมันสายไปแล้วน้อง <laughs> มาแอคขำใส่พี่ก่อนอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับหลังจากนี้เขาก็ได้แค่นั้นครับได้ไปแค่3เกมนะครับ หลังจากนี้ผมก็พลิกมาชนะเลยนะครับ 5-3 เนาะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูแล้วก็มันจะมีช็อตจบเกมด้วยที่ผมเชิญเข้าตี้เดี๋ยวเพื่อนรอชมรอฟังแล้วกันนะครับ เขาเปิดไมค์นะแต่ผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับก็เหมือนที่พูดไปเขาไม่ใช่สายซ้ำศพเราก็ไม่ต้องเปิดไมค์นะครับ นี่นะครับเป็นอีกช็อตหนึ่งนะครับ นี่ค่อนข้างตึงนะราชาขี้แอ๊กอะ ตึงไม่พอแม่งยังหล่อด้วยโอ้โหผมนี่ไม่อยากจะเชื่อ หล่อจนไม่รู้จะหล่อยังไงแหละ ก็เวลาที่ผมแต่งชุดมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายส่วนมากผมจะไม่แต่งเอาหน้ากากปิดบังใบหน้าเหมือนคนอื่นใครเขานะครับผมจะโชว์ความหล่อๆของผมให้มันดูนะครับ นี่สุดท้ายนะครับนี่ แล้วดูสภาพนะนี่เห็นไหม เดี๋ยวเพื่อนมารอดูตอนจบเกมที่ผมเชิญเขาเข้าตีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงวันนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เจ้าตัวมันดูหน่อยซิ เป็นยังไงแอคใครไม่แอคนั้นทะลึ่งนะมาแอคขำใส่ราชาขี้แอค จุดจบก็ตามสภาพนั่นแหละเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะ ตอนที่เขาเข้าตี้เรามา ผมก็พิมพ์แชทบอกเขาอยู่บอกชื่อช่องบอกอะไรไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เขามาดูคลิปเอาสภาพตัวเขาเองนะครับ แล้วมารอลุ้นดูด้วยว่าเขาจะมาโผล่ในคอมเมนต์คลิปนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเจ้าตัวได้ดูคลิปแล้วรายงานตัวในใต้คอมเมนต์นะน้องฮัลโหล คอมเมนต์มาเลยผมเองครับคนในเกม <laughs> โอ้ผมนี่ไม่อยากใจเชื่อ นี่ตอนนี้ผมกำลังพิมพ์แชทนะครับ มายืนขำเขาอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นช็อตที่ผมพิมพ์แชทนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้นะน่าจะไม่เกินเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ อาจจะได้ลงให้เพื่อนได้ดูกันแน่นอนนะครับ นี่นะครับเป็นช็อตที่ผมพิมพ์แชทนะครับ บอกเข้าไปนะครับพิมพ์ชื่อช่องบอกอะไรเขาหมดแล้วแหละเขาก็เปิดไมค์อยู่แต่ผมไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเขานะครับ ผมจะเปิดไมค์ก็ต่อเมื่อเจอสายซ้ำศพนะครับแต่ส่วนมากสายซ้ำศพมันไม่ค่อยกล้าสู้หน้าราชาขี้แอ็กสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมาก แต่ถ้าเจอพวกเกียนที่แบบแอคท่าเฉยๆอะไรประมาณนี้ผมก็จะไม่เปิดไมค์ผมจะพิมพ์แชทบอกเขาดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปฟังช็อตที่เขาเปิดไมค์หน่อยแล้วกันได้ยินเสียงที่เขาเปิดไมค์อ่ะไปฟังช็อตนี้หน่อย
เติมลุยสั้นนักเติมจริงๆแหละ พิมพ์อะไรวะเนี่ย สุดท้ายก็เจอจุดก็นอนอยู่ ไตรตรี เออ เหี้ยแล้ววะเขาเห็น สภาพไหม ปักปอนปังปังปอน เอก ประชาเขก ประชาเขก ไม่ใช่พี่ ราชาปังปอนเนี่ย ลองดิ
ก็นั่นแหละครับ มันจะเป็นช็อตที่ผมเชิญเขาเข้าตี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะ ผมจะได้ทำลงให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้เลยนะครับ ก็ มันเป็นกรณีที่เราเชิญฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วเขาก็ กล้าเข้าตี้เรามานะครับ เราก็ได้ให้ชื่อช่องเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาให้เขามาดูสภาพเขาหน่อยว่าไอที่มาทำทรงยืน แอคท่าขำใส่ราชาขี้แอคแต่ต้นเกมเนี่ย จุดจบเป็นยังไงนะ เพื่อนๆก็คงเห็นนะครับพอรู้ว่า ผมตบสั่งสอนแล้วเขาก็มีการส่งรูปหัวใจส่งมาให้ผมเว้ยแต่ก็เท่านั้นมันสายไปแล้วน้องมายืนขำพี่อ่ะมันสายไปแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวจะขอรีบไปตัดต่อคลิปเกมเมื่อกี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ